สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนแรมทางจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวน้ำตกนะครับซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะครับ น้ำตกนั้นก็คือน้ำตกถ้ำพระนะครับอยู่บริเวณบ้านถ้ำพระตำบลโสกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับน้ำตกนี้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คงต้องลำบากมากนะครับในการเข้าเที่ยวชมเพราะว่าต้องข้ามน้ำบุกป่าฝ่าดงนะครับแต่ในปัจจุบันนี้สะดวกสบายมากครับเพราะว่าที่นี่มีเรือบริการเมื่อเราเดินทาง โดยรถยนต์มาถึงท่าเรือช่วงแรกก็จะเป็นการนั่งเรือข้ามลำน้ำนะครับใช้เวลาประมาณ10 นาทีก็จะไปถึงทางเข้าน้ำตก แล้วเราก็จะเดินต่อไปอีกประมาณ500 เมตรนะครับเราก็เดินผ่านป่าซึ่งป่านั้นก็จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าผืนป่านั้นอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นฉ่ำเย็นนะครับโดยเฉพาะถ้าท่านผู้ชมมาในหน้าฝนนะครับ ก็จะได้ชื่นชมความสมบูรณ์ของผืนป่านะครับเดินไปประมาณ500 เมตรครับเราก็จะทะลุออกไปพบกับความงดงามของแผ่นน้ำตกถ้ำพระนะครับที่ขวางหน้าเราอยู่นะครับอลังการมากเลยครับน้ำตกถ้ำพระนะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่แบ่งได้เป็น3ชั้นนะครับสวยงามทุกชั้นนะครับความมหัศจรรย์ของน้ำตกถ้ำพระนะครับจะอยู่ตรงที่แผ่นพื้นน้ำตกนะครับจะไหลลงไปตามลานหินนะครับลานหินบนภูเขานะครับกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ มองด้วยสายตาน่าจะประมาณสัก2สนามฟุตบอลนะครับน่าจะประมาณ2สนามฟุตบอลซึ่งน้ำใสเย็นฉ่ำไหลไปเต็มแผ่นพื้นนะครับซึ่งน้ำก็จะ มีทั้งส่วนที่ตื้นและลึกแต่ไม่ลึกมากนะครับบริเวณที่ลึกมากเจ้าที่ก็จะให้คำแนะนำส่วนใหญ่จะเป็นน้ำที่ตื้นๆใสเย็น นะครับและมหัศจรรย์มากกว่านั้นอีกนะครับ ด้วยความที่น้ำตกอยู่บนลานหินกว้างนะครับก็จะมีส่วนที่ เป็นสไลเดอร์ธรรมชาตินะครับที่จะให้ท่านผู้ชมให้เด็กๆนะครับสามารถที่จะเล่นเป็นสไลเดอร์ได้อย่าง สนุกสนานนะครับเด็กๆก็จะชอบมากนะครับบางแห่งก็จะเป็นแอ่งให้เราไปนอนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะท่านที่เล่นสไลเดอร์นะครับก็ดูน้ำที่มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ ฟังคำแนะนำจากเจ้าที่ด้วยครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับผม การเดินทางมาที่น้ำตกถ้ำพระนะครับถือว่าสะดวกสบายนะครับเส้นทางที่ใกล้ที่สุดก็คือท่านมาจากอำเภอบึงโขงหลงนะครับระยะทางประมาณ19กิโลเมตรนะครับมีป้ายบอกทางชัดเจนนะครับซึ่งจะผ่านมาตามทางหลวงชนบทหมายเลขบก.
4015 ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงท่าเรือ ค่าโดยสารเรือผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 30 บาท ระยะเวลาที่เปิดให้เข้าชมนะครับ ก็ระหว่างเวลา 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น และเนื่องจากบริเวณนี้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่นี่นะครับไม่อนุญาตให้มีการพักแรมครับสำหรับทริปนี้นะครับ คนแรมทางขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ และก็ขอได้รับคำติชมนะครับ จากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ปรับปรุง และนำสิ่งดีๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ส่วนทริปหน้านะครับ คนแรมทางจะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวน้ำตกสแนนนะครับ น้ำตกซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุด ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวแห่งนี้ครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมกับท่านผู้ชมเราไปชมด้วยกันครับผมสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ